สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรโกสุมจันทร์สิริ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ แล้วพร้อมกันนั้นก็ยังทำหน้าที่ประจำศูนย์ไบโอเซนเซอร์นะคะภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเช่นกัน สำหรับในครั้งนี้นะคะ ทางโครงการ วิจัยของศูนย์ไบโอเซนเซอร์นะคะได้รับทุนสนับสนุนในการสัมมนาอบรมและก็การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสภาวิจัยแห่งชาตินะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ โดยมีจุดประสงค์ที่จะ นำเทคโนโลยีที่เราได้รับทุนวิจัยจาก งบประมาณแผ่นดินของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพร้อมทั้งการสนับสนุนของทางสภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยนะคะมาเผยแพร่และถ่ายทอดให้แก่แก่ผู้ใช้งานนะคะ สำหรับในครั้งนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้าน ดี เอ็น เอ Biosensor สู่การใช้งานในเรื่องของการชันสูตรโรคสัตว์นะคะ ซึ่ง ในในความรับผิดชอบของศูนย์ Biosensor เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ทำงานวิจัยมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เน้นเกี่ยวกับทางด้านการใช้เทคโนโลยีของทางอนุชีววิทยาที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอ็น เอ มาในการพิสูจน์ทราบการติดเชื้อนะคะทั้งในคนในสัตว์ในพืชและใน ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะการปนเปื้อนเชื้อในผลิตภัณฑ์อาหารเป็นต้นนะคะ ข้อดีของการใช้เทคโนโลยีของ Biosensor ก็คือว่านะคะ เราพยายามจะพัฒนาวิธีการตรวจวินิจฉัยเนี่ยให้มีความสะดวกในการใช้งานนะความสะดวกหมายถึงว่าใช้งานง่ายนะคะไม่ต้องใช้ทักษะในการที่จะทำการทดลองเยอะมากนักนะคะและที่สำคัญก็คือไม่อยากจะพึ่งพาเครื่องมือนะคะทางวิทยาศาสตร์หรืออุปกรณ์ที่มีราคาแพงจนเกินไปเพราะในลักษณะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการบำรุงรักษาค่าบำรุงรักษาและข้อเสียของการที่จะต้องพึ่งพาเครื่องมือและวิธีการเดิมๆก็คือว่าไม่สามารถที่จะตรวจเชื้อใน พื้นที่ได้โดยตรงนะคะนั้นเราจึงได้ พัฒนาชุดทดสอบที่ใช้งานง่ายสะดวกสามารถใช้ได้ในพื้นที่ในฟาร์มได้โดยตรงนะคะเพื่อที่ใช้ในการวินิจฉัยที่รวดเร็วเพราะว่าด้วยวิธีการของเราตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อที่เราจะต้องทำการทดสอบเพราะว่า มันก็มีตั้งแต่ไวรัสแบคทีเรียแล้วก็ปรสิตอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดว่าเราจะตรวจอะไรนะคะนอกเหนือจากที่ใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการตรวจใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราจะพยายามทำให้ชุดทดสอบเนี่ยมีราคาไม่แพงไปกว่าราคาของชุดทดสอบที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะเพราะเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะหรือประหยัดต้นทุนในการที่จะใช้ในเรื่องของการวินิจฉัยโรคนะ ทางศูนย์ไบโอเซนเซอร์เนี่ยมีที่ตั้งนะคะณปัจจุบันอยู่ที่โรงพยาบาลชลประทานนะซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็อยู่แถวแถวปากเกร็ดนะคะ สำหรับนักวิจัยหรือสัตวแพทย์ท่านใดนะคะหรือผู้สนใจเนี่ยนะคะในการที่จะขอคำแนะนำนะคะหรือว่าจะ ต้องการให้เราออกแบบชุดทดสอบที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ไบโอเซนเซอร์นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมล address ที่ให้ไว้ในด้านทางด้านล่างเนี่ยนะคะ หรือติดต่อดิฉันโดยตรงได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้นะคะ สำหรับใน ชุดตรวจสอบที่เราจะนำมาใช้ในการทดลองอันนี้เนี่ยนะคะเราได้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะระยะหนึ่งนะคะและคาดว่า จะสามารถผลิตจำหน่ายได้ ในอนาคตนะคะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็คงจะ ใช้เวลาสักประมาณไม่เกินปีนี้นะคะที่จะ launch สู่ตลาดนะ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจาก ผู้ใช้งานนะคะพร้อมทั้งข้อเสนอแนะต่างๆนะคะเรายินดีรับข้อเสนอแนะนะคะเพื่อที่จะไปปรับปรุงให้มีการใช้งานที่ที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ได้มากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับผม ดร tunyawat สมใจทวีพร จากสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ
หลังจากที่ได้ผลบนสตริปแล้ว เราสามารถนำมาแปลงเป็นค่าตัวเลขได้ ผ่านเครื่องวัดปริมาณสารพันธุกรรม โดยเครื่องนี้ได้รับการออกแบบมาให้ใช้กับงานนอกสถานที่ การใช้งานสามารถทำได้โดยง่าย โดยสอดสตริปเข้าไปที่ตัวเครื่องและกดปุ่มถ่ายรูป เครื่องจะทำการสแกนหาแถบแบน และวิเคราะห์ว่ามีความเข้มข้นของเชื้อที่ค่าเท่าไหร่ เครื่องจะทำการบันทึกค่าอย่างอัตโนมัติ เราสามารถทำการส่งข้อมูลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องได้หลายช่องทาง เช่นทางอีเมล และเมสเสจทางโทรศัพท์ ทำให้สามารถลงพื้นที่และส่งผลได้ทันที
ทั้งนี้เครื่องนี้สามารถทำให้การวิเคราะห์เชื้อเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น ในราคาที่ถูกขึ้น และที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศครับ
ดิฉันสัตวแพทย์หญิงดรนารีรัตน์วิเศษกุล เป็นสัตวแพทย์ทางการวิจัย โดยเฉพาะทางวิจัยอณูชีววิทยาและอณูชันสูตร เพื่อตรวจโรคทางสัตว์ด้วยสารพันธุกรรม และสามารถ identify โรคต่างๆ และสัตว์ต่างๆ ได้ด้วยสารพันธุกรรมค่ะ ในทางสัตวแพทย์แล้ว ชุดตรวจต่างๆ ที่มีไว้สำหรับตรวจโรคในสัตว์นั้น เราแบ่งสัตว์ออกเป็นสองชนิดก็คือสัตว์ปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง สัตว์ปศุสัตว์เราเรียกว่า livestock animal ส่วนสัตว์เลี้ยงเราเรียกว่า companion animal หรือ pet animal เพราะงั้นในสัตว์เนี่ยเราก็จะมีโรคต่างๆ โรคติดเชื้อต่างๆ เพราะนั้นชุดตรวจโรคติดเชื้อต่างๆ จะมีความสำคัญต่อสัตวแพทย์มากนะคะชุดตรวจที่เราทำขึ้นเนี่ยเป็นชุดตรวจที่สามารถตรวจโรคในทั้งทางปศุสัตว์และทางสัตว์เลี้ยง ชุดตรวจสามโรคอันได้แก่โรค infectious bursitis virus ในปศุสัตว์สัตว์ปีก ทริปโนโซมาในปศุสัตว์โค และอันที่สามได้แก่ พี อาร์ อาร์ เอส วี หรือ พี อาร์ เอส ในปศุสัตว์สุกร เราอาจจะมีชุดตรวจมากกว่านี้ในอนาคตที่เหมาะสำหรับโรคต่างๆ ในทั้งปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง ซึ่งเราสามารถทำได้ในอนาคตอันใกล้นี้